เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง ATOS TT นะครับ ก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปนะครับผมฝากไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ โอเคนะครับ ส่วนวันนี้นะครับมีกิจกรรมมาใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมปกป้องเมืองคารามูระนะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับทุกคน โอเคนะครับ มันเป็นคล้ายๆกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ เมื่อเราทำกิจกรรมแล้วมันจะได้คูปองนะครับ มาแลกเปลี่ยนนะครับ จะมีประมาณ 9 วันนะครับ เวลาที่เราสามารถแลกเปลี่ยนนะครับ เราจะต้องใช้ นะครับ เป็นกิจกรรมการแลกเปลี่ยนนะครับ ทุกคน เราต้องใช้ เศษ เหรียญโกนะครับ เศษเหรียญโกนะครับ
Okay.
หาได้มาจากที่ไหนเหรอครับ เดี๋ยวผมบอกทีหลังนะครับ อีกทีนะครับ โอเคนะครับ ก็รางวัลแลกเปลี่ยนก็จะมีประมาณนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายกิจกรรมเก่านะครับทุกคน ตัวที่ผมแนะนำนะครับ จะมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ หรือเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนก็จัดเลยนะครับ แต่ผมแนะนำ2ตัวนะครับ ของรางวัลก็มีประมาณนี้นะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ตัวที่ผมแนะนำนะครับ ตัวนี้ไม่ควรพลาดแน่นอน ก็คือเซนสึนะครับ ทุกคน เซนสึจะเป็นตัวละคร support นะครับ เป็นตัว heal ที่ดีที่สุดเลยครับตอนนี้นะครับ ตีธรรมดาก็ heal ใช้ skill ก็ heal และยังลดค่าความโกรธของคู่ต่อสู้แนวหลัง อีกด้วยนะครับ ได้อีก 3 ตัวนะครับ นี่เป็นความโกงของมันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับ มายุรินะครับ ก็เป็นตัวละคร กึ่ง tank damage นะครับ ก็ตีแรงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีอมตะ1รอบนะครับ โอเคนะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เซนสึนะครับ เป็นตัวที่ผมอยากได้มากเลยนะครับ ผมจัดระดับอยู่ที่ ตัวนี้อยู่ SS เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมารีวิวตารางจัดอันดับของตัวละครนะครับ ว่าอยู่ คลาสไหนอยู่ชั้นไหนนะครับ โอเคนะครับสิ่งของก็มีประมาณนี้นะครับ ทุกคน โอเค ที่เราจะไปหาเหรียญนะครับ เหรียญโกก็คือเราต้องเข้ามาปกป้องเมืองของเรานะครับ ทุกคน นี่นะครับ จะเป็นเหรียญโกนะครับ เราจะตีกับบอสคล้ายๆกับการตีอยู่หน่วยเลยนะครับคน อันนี้ก็จะเป็นบอสไอเซนนะครับ ต่อวันนะครับจะตีได้1ครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปลองตีกันนะครับ ทุกคนนะครับ ผมก็จะใช้ทีมนี้เลยนะครับ ทุกคน เป็นทีมหลักเลยตอนนี้ ถ้าได้เซนสึมาแทนเนี่ยครับว่าน่าจะเหนียวขึ้นเลย น่าจะแข็งมาก โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกมนะครับ ผมขอตีเองนะครับ ทุกคน เพื่อมันจะ ได้เยอะนะครับ ทุกคน มันค่อย ตี perfect เยอะนะครับ โอ้วันนี้พลาดนะครับทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ทุกคน ผมขอใช้ skill นี้ขอข้ามไปเลยนะครับ โอเค เขาใช้ ulti มาตายหมดแล้วทีม ผมก็ได้ประมาณ13 อันนะครับ โอเคนะครับ
Okay.
รับรางวัลมา ผมลองเอา 13 คูณ 6 วันนะครับ วันนะครับ ตีแบบนี้เลยครับ ก็ได้ประมาณ 78 นะครับไม่รู้ว่าจะพอไหมครับ เดี๋ยวผมไปลองไปดูกิจกรรมนะครับ ว่ามันสามารถตีอีกทีได้ไหมตีอีกทีไม่ได้แล้วครับทุกคนโอเคนะครับ ก็ผมวันนี้ก็ได้ไป 13 นะครับ หรือมีแบบกิจกรรมอื่นไหมทุกคนเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ดูพร้อมกันเลยครับว่า สามารถ แลกกิจกรรมอื่นได้ด้วยไหมเราจะหาเหรียญนะเนี่ยโอ้นี่ไงทุกคน ได้จากการเติมด้วยนะครับทุกคนเหรียญนี้นะครับก็จะได้จากการเติมแพ็คด้วยเราสามารถไปแลกด้วยนะครับทุกคน โอเคนะครับ ก็รู้เลยนะครับ ใครมีงบก็ เติมปั๊บนี่ได้เลยแน่นอนเลยนะครับ ได้หลายตัวด้วยครับถ้าใครเติมเยอะนะ สามารถอัพได้ประมาณ3 ถึง 4 ดาวสบายเลย สมมุติใครมีงบสำหรับผมก็สายฟรีนะครับ ก็จะค่อยๆเก็บไปนะครับ ทุกคน ไม่รู้ว่าจะพอไหมนะครับ ตีได้วันละ 13 ไม่รู้ว่าจะพอไหมนะครับ ก็รอชมกันไปเรื่อยนะครับทุกคนนี่ครับก็มีกิจกรรม อยู่ได้ประมาณ 6 วันนะครับ ผมก็ตีได้ 13 นะครับ ตีได้น้อยมากทุกคน ไม่รู้ว่าจะทันไหมสมมติน่าจะไม่มีสิทธิ์ได้แล้วล่ะทุกคน สมมุติผมตีน้อยขนาดนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ผมก็จะเอาตัวนี้แทนแล้วกันนะครับ ทุกคนมายุรินะครับ โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า แล้วกิจกรรมวันนี้ก็ รีบไปเก็บกันนะครับทุกคน เดี๋ยวไม่ทันกัน โอเคครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย โอเคนะครับ ผมก็ยังจะมีโค้ดมาแจกนะครับ ทุกคน โอเค รอติดตามเลยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเอาโค้ดลงด้วยนะครับ ทุกคน เอาละครับ ทุกคนนี่ก็จะเป็นโค้ดแรกนะครับ โอเคนะครับ กรอกตามนี้เลยนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ แล้วก็กดยืนยันเข้าไปนะครับ นี่ครับเราก็ได้กล่องสุ่มวิญญาณหรือโกนะครับ